ด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง GPOU เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ มิคาลินะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรเอ่ย วันนี้ผมก็จะมา ไม่ได้มาเล่นแบบคิงพีทนะครับ แต่จะมา บอกว่า ผมก็มี อันนั้นเป็นของตัวเองแล้วนะทุกคน รู้ไว้ด้วย รู้ไว้ด้วยนะครับ รู้ไว้ด้วยเอา รู้ไว้ด้วยนะทุกคน มีเป็นของตัวเองแล้ว ใช่ มันก็มีอยู่2ข้อนะครับ เข้าไปดูในดิสได้เลย โอเคและ ดิส ดิสของผมก็จะพิเศษหน่อยนึงนะครับ เพราะว่า แอดมินมีอยู่5คนนะ แต่ ดิสของผมมันตัน5คน แอดมินต้องมี5คนครับ ผมเป็นคนแรก เป็นแอดมิน ใครเข้ามาคนที่2ใครเข้ามาคนแรกก็จะได้เป็นแอดมินไป นะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับทุกคนก็นะครับ นั่นแหละอย่างที่พูด ไปนะครับ อย่างที่ผมพูดไปนะครับ นั่นแหละ คนที่5จะไม่ได้เป็นแอดมิน แต่จะมีพิเศษนั่นก็คือ สามารถ พิมพ์คำหยาบได้ครับ นั่นแหละ แล้วจะไม่โดนแบนด้วย ไม่โดนแบนถาวรนะครับ ไม่โดนแบนถาวร แต่จะโดนแบนชั่วคราวนะ ผลกุระนะ ก็ดีนะ ผลกุระก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก็ขอตัวลากันไปก่อน สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ขอคนละ1ไลค์ คนละ subscribe ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับทุกคน